ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสไลม์เนาะ ที่ซื้ออยู่หน้าโรงเรียนนะ เป็นตัวนี้ อันนี้ไม่ได้ทำเลอะนะ คือมันเลอะมาอยู่แล้ว เป็นสีชมพูอ่อน วันนี้ไม่รู้เป็นไรนะ สีเหมือนที่เห็นในกล้องเดะเลยอะ คือปกติกล้องมันจะสีมันแบบ ไม่ค่อยเหมือนในกล้องใช่ไหม แต่วันนี้ แต่วันนี้เหมือน กล้องเนี่ยสีแบบนี้เลย นะ ตอนที่ซื้อมาครั้งแรกมันก็จะเหลวๆนะคะ เดี๋ยววันศุกร์จะขอร้องให้พ่อซื้อสไลม์ตดให้อะไรกัน เดี๋ยวพอได้สไลม์ตดมาแล้วจะมารีวิวเลยนะ ก็ Facebook คือ Facebook สกุชชี่น่ารักอะนะ มันไม่ค่อยชัด มัน เหมือนเขาทำเปียกน้ำอะ ชื่อร้านเขาก็คือสกุชชี่น่ารักอะ ก็คือชื่อ Facebook นะ Facebook สกุชชี่น่ารักอะ มันเริ่มจะแข็งแล้วอะ มันไม่ค่อยยืดนะ เหมือนจะผสมบอแรกลงไปนิดนึง ถ้ากล้องไม่ค่อย ไม่ค่อยนิ่งก็ต้องขออภัยนะคะ คือเราไม่มีขาตั้งกล้อง ที่ตั้งแบบนี้ให้มันนิ่งได้เพราะว่ามันมีเคสไง เป็นเคสอะ เคสของซัมซุงที่มันจะพับได้อะ แต่ทำแบบนี้น่าจะดีกว่า โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย